เมื่อมองดีๆแล้วว่า ผู้หญิงผมยาวสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง คล้ายกับเด็กที่มิตรเห็น กำลังนั่งห้อยขาอยู่บนคานของโรงจอดรถ เรื่องราวที่ถูกนำมาถ่ายทอดในครั้งนี้ เกิดขึ้นกับมิตรและน้าแดง ซึ่งต้องขอเกริ่นก่อนว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุอันน่าขนหัวลุก ภายในบ้านที่มิตรอาศัยมาตั้งแต่เกิดนั้น เป็นช่วงที่พ่อของมิตรเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ โดยล้มหัวฟาดพื้น โดยช่วงที่มีการจัดงานศพทุกอย่าง ก็ดูปกติดี และไม่มีเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นภายในบ้านแต่อย่างใด ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคนในครอบครัว กำลังวุ่นอยู่กับการจัดงานศพ หรือเป็นเพราะว่าบ้านของมิตรไม่มีสิ่งลี้ลับคอยวนเวียนอยู่เลย แต่ว่าหลังจากงานฌาปนกิจศพของพ่อได้ผ่านพ้นไป ก็เริ่มเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดภายในบ้าน เพราะหนึ่งวันหลังจากที่จัดการฌาปนกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มิตรก็เห็นว่าในตอนเย็น น้าแดงนำกิ่งไม้มาก่อกองไฟตรงหน้าบ้าน มิตรจะมองด้วยความฉงน ว่าทำไมน้าแดงถึงต้องทำแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวก็ตามที แต่ปกติแล้ว ที่บ้านจะไม่ทำแบบนี้กัน และด้วยความสงสัยที่เพิ่มเป็นทวีคูณ มิตรจึงตัดสินใจถามน้าแดงว่า ทำไมถึงมาก่อกองไฟแบบนี้ ซึ่งคำตอบที่ได้รับ ก็ทำเอามิตรรู้สึกขนลุกขึ้นมาในทันที เพราะน้าแดงบอกว่า ก่อกองไฟไว้ตรงหน้าบ้าน เพื่อให้วิญญาณของพ่อเห็นทางเข้าบ้าน โดยในแวบแรกความคิดของมิตร ไม่ได้นึกไปถึงพ่อ แต่ดันนึกไปถึงคนอื่น ที่ไม่ใช่พ่อของตนเอง ทีนี้มิตรจึงสะบัดศีรษะ ไล่ความคิดด้วยความรวดเร็ว จนน้าแดงถามว่าเป็นอะไรไป ซึ่งมิตรก็ได้แต่ปฏิเสธ และก็บอกว่าไม่มีอะไร ในคืนนั้นมิตรก็รู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก ที่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดในบ้านที่ตนเองอยู่มาตั้งแต่เกิด แต่ในคืนที่สองก็ทำเอามิตรรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก เพราะในค่ำวันนั้นเอง หลังจากที่ทั้งครอบครัวทานข้าวเย็นกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มิตรก็เห็นว่าน้าแดง ยังคงทำพฤติกรรมเหมือนเมื่อวาน ก็คือการนำไม้ไปก่อกองไฟตรงหน้าบ้าน และอ้างว่าเพื่อให้พี่ชายของตน มองเห็นทางเข้าบ้าน โดยมิตรและแม่ของมิตรพร้อมกับน้าสะใภ้ ก็ไม่ค่อยมีใครเห็นด้วยเสียเท่าไหร่ เพราะคิดว่าวิญญาณของพ่อ คงเดินทางเข้าสู่โลกหลังความตายแล้ว และก็ไม่อยากให้คนตายเป็นห่วงคนที่มีชีวิตอยู่ ในคืนที่สองหลังจากที่แยกย้ายกันเข้านอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มิตรจึงเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อเล่นเกมกับเพื่อนตามปกติ โดยมิตรและเพื่อนมักจะเข้าสายคุยกันในแอปหนึ่ง ที่มักจะเป็นแอปยอดนิยมของคนเล่นเกม มิตรและเพื่อนสนิทก็คุยกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งอยู่ๆเพื่อนก็ทักขึ้นมาว่า ญาติของมึงนี่เยอะจริงๆ คุยอะไรกันเสียงดังขนาดนั้น พอได้ยินสิ่งที่เพื่อนบอกมิตร มิตรก็รู้สึกงงเป็นอย่างมาก เพราะญาติก็พากันกลับตั้งแต่งานฌาปนกิจเสร็จ มิตรจึงคิดว่าเพื่อนอาจจะอำเล่น แต่พอแซวเพื่อนไปแบบนั้น เพื่อนก็กลับทำน้ำเสียงจริงจัง พร้อมกับบอกว่าได้ยินเสียงแว่วๆ แต่เสียงคนคุยกัน น่าจะดังอยู่ชั้นล่างของบ้าน และด้วยความสงสัย มิตรจึงตัดสินใจออกจากห้อง และเดินลงบันไดไป เพื่อไปดูให้เห็นกับตาว่ามีอะไรหรือไม่ เพราะบางทีอาจจะเป็นเสียงของแม่กับน้าสะใภ้ แต่ก็ปรากฏว่า ตรงชั้นล่างนั้นว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่คนเดียว มิตรจึงรีบหันหลังและวิ่งกลับเข้าห้องในทันที พร้อมกับถามย้ำเพื่อนอีกครั้งว่า สิ่งที่เพื่อนพูดไปเมื่อกี้นั้น ไม่ได้อำกันเล่นจริงๆใช่ไหม และเมื่อเพื่อนยืนยันหนักแน่น มิตรจึงไม่รู้ว่าจะเอาข้อโต้แย้งอะไร มาพูดดี สุดท้ายแล้วมิตรจึงตัดสินใจปิดคอม แล้วก็เข้านอน พร้อมกับตั้งใจว่า พรุ่งนี้เช้าจะลองถามแม่ และก็น้าแดง รวมทั้งน้าสะใภ้ดู ว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆตอนกลางคืนหรือไม่ พอถึงช่วงเช้าก่อนที่จะไปโรงเรียน ทั้งครอบครัวก็มานั่งทานข้าวเช้าพร้อมกัน ในตอนนั้นมิตรจึงเอ่ยปากถามทันที ว่าเมื่อคืนมีใครได้ยินเสียงคนคุยกัน ตรงชั้นล่างบ้างหรือไม่ แต่พอถามคำถามออกไป ทุกคนก็ต่างส่ายศีรษะเป็นการปฏิเสธทันที ว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เมื่อได้ยินแบบนั้น มิตรก็เริ่มจะแปลกใจ พร้อมกับคิดว่าตนเองหูฝาดไปหรือไม่ แต่ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเพื่อนก็ได้ยินเหมือนกัน มิตรจึงรีบทานข้าวเช้า แล้วรีบออกจากบ้านในทันที เพราะจะได้นำเรื่องที่เกิดขึ้นไปเล่าให้เพื่อนฟัง เมื่อมาถึงโรงเรียน และเล่าให้เพื่อนฟังเป็นที่เรียบร้อย เพื่อนก็ยืนยันหนักแน่นว่า เมื่อคืนได้ยินจริงๆ มิตรจึงไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น อาจจะเป็นอุปทานหมู่ หรือว่าเกิดขึ้นจริงกันแน่ จนกระทั่งกลับบ้านมาถึงในตอนเย็น ภาพที่มิตรเห็นในสองสามวันที่ผ่านมา ก็ยังคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่ามิตรยังคงเห็นน้าแดงจุดกองไฟไว้ตรงหน้าบ้านเหมือนเดิม และสิ่งที่มิตรไม่คาดคิดว่าจะเห็นก็เกิดขึ้น ภายในเสี้ยววินาที เพราะในขณะที่กำลังจะเดินเข้าประตูบ้านไป มิตรก็สังเกตเห็นว่า มีเด็กผู้หญิง สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ยืนมองมาที่มิตรอยู่บริเวณโรงจอดรถ ในตอนนั้นมิตรจึงหยุดชะงักฝีเท้า พร้อมกับจ้องมองไปทางนั้น ราวกับไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ตนเองเห็นนั้น เป็นความจริงหรือว่าตาฝาดไปเอง แต่เมื่อมองไปได้ราวๆหนึ่งนาที เด็กคนนั้นก็ยังคงยืนจ้องมิตรอยู่ที่เดิม โดยไม่แม้แต่จะขยับเขยื้อนไปทางไหน และมิตรก็เริ่มรู้สึกขนลุกเกลียวขึ้นมา เมื่อมองดีๆแล้วว่า ผู้หญิงผมยาวสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง คล้ายกับเด็กที่มิตรเห็น กำลังนั่งห้อยขาอยู่บนคานของโรงจอดรถ จนมิตรถึงกับต้องยกมือขึ้นมาขยี้ตาตัวเอง แต่พอกำลังจะขยี้ตาก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อรู้สึกได้ถึงมือของใครบางคน วางอยู่บนไหล่ มิตรจึงรีบหันกลับไปมอง ก็พบว่าเป็นน้าแดง โดยน้าแดงถามมิตรว่า มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ ทำไมถึงไม่เข้าไปในบ้าน และในตอนนั้นเอง มิตรตั้งใจจะบอกกับน้าแดง ถึงเรื่องที่เห็นอะไรแปลกๆ แต่ในขณะที่กำลังจะอ้าปากบอก เสียงกรี๊ดของน้าสะใภ้ก็ดังขึ้นเสียก่อน น้าแดงและมิตรจึงรีบพากันวิ่งเข้าไปในบ้าน เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งหลังจากที่วิ่งเข้าไปในบ้าน ก็ปรากฏว่าเสียงของน้าสะใภ้นั้น ดังมาจากห้องน้ำภายในบ้าน โดยน้าสะใภ้ตะโกนว่ามีคนแอบดูอยู่ตรงช่องระบายอากาศ น้าแดงเลยวิ่งออกไปดูทางหลังห้องน้ำ พร้อมกับตะโกนกลับมาว่า ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ซึ่งบรรยากาศในตอนนั้น มิตรรู้สึกว่ามันดูวุ่นวายเป็นอย่างมาก จนกระทั่งถึงเวลาอาหารเย็น ทั้งบ้านจึงมานั่งรวมตัวกัน แล้วน้าสะใภ้ก็พูดถึงเรื่องที่ตนเองเจอเมื่อสักครู่นี้ว่า ตอนนั้นกำลังอาบน้ำอยู่ดีๆ ก็หันไปเห็นอะไรแปลกๆ ตรงช่องระบายอากาศ และพอจ้องดีๆ ก็พบว่าเป็นดวงตาคู่หนึ่ง กำลังจ้องมองมาอย่างตน ตอนนั้นเลยกรีดร้องออกมาเสียงดังลั่น เพราะตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน พอมิตรได้ยินแบบนั้น ก็ตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องที่ตนเองเห็นเมื่อสักครู่ ให้กับคนในครอบครัวฟัง และดูเหมือนว่าคราวนี้ อาสะใภ้จะเชื่อว่ามิตรเห็นจริงๆ เพราะไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้ กับคนในครอบครัวพร้อมๆกันทั้งสองคน แม่ของมิตรจึงถามทุกคนว่า ใครได้เผลอทัก หรือน้อนำอะไรแปลกๆเข้ามาในบ้านหรือเปล่า แต่ทุกคนก็กลับส่ายศีรษะปฏิเสธด้วยความรวดเร็ว โดยที่ตัวมิตรเอง ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของกองไฟ ที่น้าแดงจุดทุกวัน แต่สุดท้ายก็ไม่กล้าพูด จึงต้องเก็บเงียบไว้แบบนั้น และขอตัวแยกย้ายกลับขึ้นไปบนห้อง และในคืนนั้นเอง ขณะที่มิตรกำลังจะเข้านอน มิตรก็ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ตรงชั้นล่างของบ้าน ซึ่งก็เป็นโซนเดิม ที่มิตรลงไปดูเมื่อวาน มิตรจึงลองออกไปดูว่าเป็นเสียงของคนในครอบครัว หรือว่ามิตรหูฝาดไปเอง จนกระทั่งเดินไปถึงบันได และชะเง้อมองไปยังโซนหน้าทีวี มิตรก็ต้องรีบเผ่นแทบไม่ทัน เพราะว่าเห็นเงาดำๆลักษณะเป็นกลุ่มคน กำลังยืนคุยกันเซ็งแซ่ แต่ในขณะที่มิตรกำลังวิ่งเข้าห้อง ก็ได้ยินเสียงหัวเราะแหลมๆ ดังก้องอยู่ภายในหู จนมิตรต้องเปลี่ยนทิศทางไปขอนอนกับแม่ จนกระทั่งเช้าในวันนั้น มิตรก็ไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะรู้สึกว่าตนเองเป็นไข้ แม่จึงได้นำเรื่องที่เกิดขึ้น ไปเล่าให้กับพระอาจารย์ที่ทางบ้านนับถือฟัง โดยท่านได้บอกว่า ให้ลองถามคนในครอบครัวดูดีๆ ว่าเผลอทำอะไรแปลกๆหรือไม่ แล้วก็จะได้คำตอบเอง ซึ่งหลังจากที่ได้ยินพระอาจารย์พูดแบบนั้น แม่ก็รู้ได้ในทันทีว่า เรื่องแปลกๆที่ไม่มีที่มาที่ไป เกิดขึ้นเพราะกองไฟของน้าแดงแน่ๆ ทีนี้แม่จึงรีบกลับบ้าน พร้อมกับเตรียมตัวจะบอกให้น้าแดงเลิกจุดกองไฟเสียที แต่พอกลับมาถึง น้าสะใภ้ก็เข้ามาบอกเองว่า น้าแดงเป็นไข้เหมือนมิตร แล้วก็เพ้อถึงกองไฟ เมื่อได้ยินแบบนั้นในวันรุ่งขึ้น แม่จึงได้เตรียมตัวนิมนต์พระอาจารย์ มาทำพิธีปัดเป่า พร้อมกับให้น้าแดงขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกปักรักษาบ้าน เพราะสิ่งที่น้าแดงทำนั้น มันไม่ได้ช่วยเรียกให้พ่อของมิตรกลับบ้าน แต่มันกลับกลายเป็นการชักชวนสิ่งอื่น เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านแทน ซึ่งหลังจากที่ทำพิธีอะไรกันเรียบร้อย ในวันถัดมา อาการของมิตรและน้าแดง ก็ค่อยๆดีขึ้น พร้อมกันกับที่คนในครอบครัว ก็ไม่ค่อยได้เห็น หรือว่าได้ยินสิ่งผิดปกติอีกเลย